โอ๋โชว์Zaaap Channel.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๋โชว์Zaaap Channel นะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ เรา มาเป็น อี พี ที่สามแล้วเนาะสำหรับการสั่งซื้อ อ่าไม่ได้สั่งซื้อสินค้าสิเขาเรียกอะไรอะสั่งขนมและของทานเล่นจากจีนนะครับ เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ วันนี้ เราเราได้ หลายตัวเลย มีขนมหลายตัว อันนี้เอาขึ้นมาโชว์เป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่า เอาขึ้นมาหมดมันจะเต็มโต๊ะเนาะแล้วเหมือนแบบ เราได้ของไม่ครบด้วยอะอืมเข้าใจไหม เหมือนมีบางอย่างที่ยังไม่มา โอเค ตัวแรกเราเราปากินเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้เคยสั่งมากินแล้ว ก่อนอื่นขอออกตัวก่อนเลยนะครับ ว่าขนม เราของทานเล่นจากจีนเนี่ย บางตัวเคยซื้อมากินแล้ว แล้วก็ถูกใจถูกปากนะครับ แล้วก็บางตัวไม่เคยซื้อมากินนะครับ ก็อยากจะลองดูนะครับ ขนมแต่ละตัวเนี่ย แล้วแต่คนนะ บางคนกินแบบกินง่ายอ่ะ บางคนกินง่าย กินได้หมดเนี่ยอย่างอย่างตัวโอเองเนี่ยเป็นคนกินง่ายแล้วกินได้หมดนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นสาหร่ายครับ สาหร่ายแบบนี้ครับ นี่สาหร่ายรสเผ็ดครับ ให้มาเป็นชิ้นแบบนี้เลย นะครับ สาหร่ายให้มาเป็นชิ้นแบบนี้เลย อืม อันนี้ก็สั่งมากินอร่อย อืม อืม มันให้สลัดมาเป็นแผ่นอะ อืมรสเผ็ดๆเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆครับ อืม อร่อยเนาะสั่งมาเยอะมาก แต่ขึ้นโชว์ไม่หมด ต่อไปจะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นบุกนะครับ บุกรสเผ็ด บุกรสเผ็ดครับ มีสามรส มีสี่นะ สีแดงไม่ได้เอาขึ้น อ๋อ สีแดงอยู่นี่ สี่รสครับ บุกเป็นแผ่นอะ แกะหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อร่อย เคยซื้อมากินแต่ว่า ยี่ห้อนี้ยังไม่เคยครับ โอเค เทออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีความเหมือนหนังหมูเหมือนกันนะ มันแมงกะพรุน ตอนแรกคิดว่ามันเป็นแมงกะพรุน อืม แปลเป็นไทยมันบอกว่ามังสวิรัติ อืม อ๋อ ตัวต่อไปเป็นก๋วยเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งครับรสเผ็ดแบบนี้ สีแดงกับสีเขียว มันก็จะมีความเผ็ดๆมีความน้ำมันอ่ะ แล้วเราแกะสีแดงดู อ่า อืม อร่อย แป้งอ่ะเขามี น้ำ หม่าล่า อร่อยนะ อืม เหมาะเป็นของว่าง อืม เหมาะเป็นของว่างครับ ระหว่างรอไปกับแก้มก็ได้นะ อันนี้มีความหวานอันนี้มีความเผ็ดไม่หวานอันนี้หวานนะขนมนี้ อืม เดี๋ยว อืม อ๋อ ต่อมาเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้เมื่อก่อนมีเคยมีขายนะ ที่ Family Mart เจ้าของเป็นคนจีนครับเป็นตัวรายการมัน เป็นไก่อ่ะเป็นตีนไก่อ่ะครับ แบบเนี้ย เมื่อก่อนเคยขายมีขายใน Family Mart แล้วก็ภาคหลังก็ไม่เห็นมีแล้ว อันนี้ชอบกินครับ เป็นเท้าไก่ครับออกเปรี้ยวๆหน่อยอ่ะ อืม การแบบนี้ครับ แต่นี้มีกระดูก อือฮึ อร่อย อืม ไม่ได้ขายนะครับ ทั้งหมด อันนี้เป็นไก่ไม่มีกระดูกครับ แพ็กเกจตอนมาก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ แพ็คใส่ถุงมาแบบนี้นะครับเก็บได้เก้าสิบวันนะครับหลังวันผลิตตัวนี้ สาม สามเดือนเก็บได้สามเดือนอันนี้เป็นไก่ไม่มีกระดูกครับ มะนาว เปิดมาก็กลิ่นแรงอยู่นะ อืม อืม เปรี้ยวๆอันเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเสียหรือว่า มันดองมะนาวเนาะตัวเนี้ย น่าจะดองมะนาวครับเป็นรสชาติของมะนาวมีความเปรี้ยวมะนาว มีความน้ำดองนะครับแล้วก็เป็นสองตัวนี้ครับตัวนี้เป็นปลาไหลนะครับ ปลาไหลรสเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดน้อย เราจะแกะ ทั้งสองกระป๋องเลยนะครับ ปลาไหลหั่นเส้นนะครับรสเผ็ด เนาะมันก็จะมีความแบบอย่างนี้ ปลาไหลหรืองูวะปลาไหลเลย เพราะมันเขียนว่าปลาไหลนะครับ อืม อร่อยนะอันนี้กินกับข้าวได้ข้าวต้ม ทำเป็นเส้นอันนี้หวาน มีความหวานครับ หวานน่าอร่อย ได้กินข้าวปลา ไม่ข้าวมากกินได้ อือหือ เดี๋ยวเราลองแกะอีกป่องกระป๋องหนึ่ง ได้กระป๋องใหญ่ครับอือหือ หวานเหมือนกัน แต่ตัวนี้น่าจะเผ็ดกว่าตัวนี้ อืม อืมอร่อย อืม ก็จะบอกว่า ทั้งหมดนี้ไม่ได้ขายนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจ อยากซื้อมาชิมก็ลองดูนะครับแต่ อาจจะบอกว่าถ้าเกิดซื้อมาชิมแล้วไม่อร่อย อย่ามาโทษกันนะครับเพราะว่าบางลิ้นของเราไม่เหมือนกันเนาะ อืม ก็นั่นแหละครับจบแล้วสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการชมคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ลองซื้อหามาชิมดูนะครับ ขอบคุณครับ